มาดูอนุวัตจัดให้ไปดูคลิปแรกกันเลยนะฮะ
อืม
ฮะ
หลายคนเนี่ยแบบว่าอยากจะให้คุณอนุวัฒน์นะครับไปเดินป่าที่ฮาราบาลา
หุย
นี่ฮะ ทะเลหมอกที่ผาสน
อืม
สวยมากๆเลยค่ะ
หลายคนบอกว่าอยากจะให้เห็นแล้วคุณผู้ชมบางคนบอกว่าแหมอยากจะให้ดูตอนเช้าเพราะว่าตอนเย็นกลับบ้านไม่ทัน
อ่า
อืม
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูแค่บางส่วนเท่านั้น
ครับ
โอ้โห
คือที่ผาสนนะครับบางส่วนเท่านั้นเองนะครับอยู่ใน
นี่บางส่วนยังสวยขนาดนี้เลยนะพี่หนุ่ม
ใช่อยู่ที่ฮาราบาลาที่นราธิวาสนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลภูเขาทองสวยอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นการพูดถึง
ฮะ
ของคนที่อยู่ในโลกโซเชียลนะมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแต่ว่าน้อยคนนักที่จะได้เข้าไปสัมผัสเพราะว่าต้องเดินทางสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับแต่
ครับ
อืม
ว่าไม่ได้มีแค่ทะเลหมอกอย่างเดียวเอาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวเขามีอะไรรู้ไหมคุณเนินพิศวงครับ
เนินพิศวง
หลายคนบอกเอ๊ะทำไมมันคือเนินพิศวงนี่เราให้ผู้ช่วยเราทดลองขับคือในภาพเนี่ยจะเป็นเนินสองเนินนะครับเราคิดว่าถ้ารถเราแล่นลงมาเสร็จแล้วเนี่ย
รถมันน่าจะอยู่กับที่ไม่น่าวิ่งไปข้างหน้าได้ ครับ
รถจะต้องจอดตรงกลางใช่ไหมไม่ขึ้น
ครับวิ่งขึ้นเนินได้
อ่าเออ
เนินแต่ผลปรากฏไม่ฮะนี่ฮะ รถไหลขึ้นเนินครับนี่เราเปิดเกียร์ N คือปล่อยเป็นเกียร์ N คือเกียร์ว่างนะฮะแทนที่รถจะจอดไม่ นี่ฮะอันนี้คือเนินนะฮะดูจากภาพเนี่ยเป็นเนินเอาเราบอกเอาพี่ไหนลอง
ฮะ
เออ
จริงๆมันต้องหยุดถูกไหมฮะ
อืม
เออ
เปล่าครับนี่ไหลขึ้นเนิน
เพราะเป็นเนินมันขึ้นเป็นทางชันใส่เกียร์ว่างยังไงมันก็ต้องมันไม่น่าจะขึ้นได้
เป็นทางชัน มันไม่ได้จะขึ้นได้แต่ไปเร็วด้วย
เออ
พี่หมูผู้ช่วยจะบอกโหไปเร็วมาก
นี่เกียร์ว่างเหรอเนี่ย
เกียร์ว่างครับ
โอ้โห
อุ๊ยพิศวงจริงๆอ่ะ
เขาก็เลยเนินพิศวงเพราะว่าสายตากับความเป็นจริงมันต่างกันเรามองว่าเป็นเนินแต่จริงๆแล้วคือระดับที่ต่ำกว่าเนินอีก
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกเนินพิศวงคุณผู้ชมไปลองทดสอบไปพิสูจน์กันได้
เออ
อีกหนึ่งอย่างที่คุณไปแล้วคุณไม่พลาดคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งครับเป็นต้นกระพงเขาบอกว่าที่นี่เป็นต้นกระพงที่ใหญ่มากนะครับท่านนิพนธ์เหล็กเพชรนายกอบตตำบลภูเขาทองพาไปรวมทั้งกับเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลาแล้วก็ชาวบ้านคือทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมเราจะบอกว่าคุณชาวบ้านที่ภูเขาทองช่วยโอบให้หน่อยได้ไหมครับโอบต้นกระพงนี่
ฮะ
โอ้โห
ฮะ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าคนโอบนะครับต้นนี้
โอ้โห
ไม่ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าชาวบ้านได้ถามคุณ
เออ
คุณลุงคุณป้าที่อยู่ที่นั่นก็อายุประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วบอกต้นนี้ประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กก็เห็นต้นมันใหญ่อย่างนี้แล้ว
เออ
เลยประมาณอายุไม่ได้นะครับแล้วก็พงที่นี่ก็คือว่าป่าที่ฮาราบาลาหลายๆคนก็รู้ว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก
อืม
แล้วพรหรือว่ารากของเขาเนี่ยแผ่ขยายนะนี่ต้นกระพงเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็นต้นที่ชาวบ้านบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ควรพลาดแต่หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วอยากจะไปพิชิตผาสนไปยังไงไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ไปพิชิตผาสนอ่านี่ฮะไปที่บ้านของกำนันพันธ์ตั้งอยู่กำนันตำบลภูเขาทองนะครับนี่ฮะไปเสร็จต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน
โอ้
ผมเขาเรียกว่าแผนงานพลาดไปนิดนึง
อ่าฮะ
ยังไงคะ
ตอนแรกคิดว่าผาสนเนี่ยรถขึ้นถึงตื่นมาทะเลหมอกเลย
แม
อ่า
่
นี่ฮะแต่ชาวบ้านบอกคุณอนุวัฒน์เข้าใจผิดแล้วครับ
อืม
ต้องเดินขึ้นไปครับ เลาะลำธารขึ้นไปแล้วตอนนั้นไปถึงเนี่ยก็สี่โมงห้าโมงเย็นแล้ว
เออ อืม
จำเป็นต้องเดินขึ้นครับเพราะว่าในพื้นที่เรามีเวลาจำกัด
อ่า
ก็เดินขึ้นไปแบบนี้แล้วเดินทั้งวัน
โอ้ยต้องรีบเดินไม่งั้นก็มืด
เดินประมาณสักกลางวันกลางวันเสร็จต่อกลางคืนไม่เดินทั้งวันเดินกลางวันก็คือประมาณสักสี่โมงห้าโมงนะฮะไปถึงสถานที่จริงๆสองทุ่มฮะ
ค่ะ โอ้โห
แล้วเดินฮาราบาลาตอนกลางคืนด้วยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดินระวังหน่อยคุณอนุวัฒน์เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะชื้นแล้วก็สองก็คือมันมืดจะมองไม่ค่อยเห็น
โอ้
อ่า
นี่ฮะแล้วก็เห็นแค่แสงไฟแบบนี้การเดินป่ากลางคืนอันตรายนะครับ
มืดตื้อๆเลย
ครับ
อืม
ก็จะมีทั้งชาวบ้านที่ตำบลภูเขาทองนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับทางศูนย์พิทักษ์ป่าที่หนึ่งและศูนย์พิทักษ์ป่าที่สองเอ่อที่ตำบลภูเขาทองเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลาเนี่ยเข้าไปกับเราด้วย
เดินผ่านไปเลย
อืม
แล้วไปเดี๋ยวคุณต้องไปใช้ชีวิตในป่านะครับต้องไปนอนหนึ่งคืน
ไปกางเต็นท์นอนที่นั่นกันเลย
ใช่กางเต็นท์นอนนะครับเตรียมกับข้าวนะครับไม่มีห้องน้ำไม่มีน้ำคุณต้องเตรียมทุกอย่างกันไปเองนะครับ
โอ้
อืม
ช่วงนี้ไปบอกนิดนึงฝนตกนะครับต้องเอ่อระมัดระวังกันหน่อยนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกแบบนี้คุณจะได้มีโอกาสเห็นทะเลหมอกด้วย
อืม อืม เอ
อ่ะย้อนกลับไป
หมูใส่
อ
ดูคลิปหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ
ปากเลย ใส่ปาก
ก็คือแบบ หลายคนที่อยู่ตอนเย็นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้คุณพลาดทะเลหมอกที่ผาสนนะครับ
อืม โอ้โหสวย
นี่
สวยมากทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนเย็นคุณจะได้เห็นแบบเต็มอิ่ม จุใจมากกว่านี้เยอะนะครั้บขอบคุณพี่หลังคนที่แนะนำเรื่องให้ด้วยขอบคุณชวันกำหอมพี่บอยธนาธนวงศ์แล้วก็พี่หมูด้วยนะฮะเพราะว่า
โอ ค่ะ
โอ้สวยจริง
ทริปที่ไปฮาราบาลานี้หนักจริงๆแล้วทุกคนเหนื่อยมาก
โอ
ๆฮะ
ก็ขอ้อภัยด้วยที่พาไปเหนื่อยแบบนี้แต่ว่าได้ภาพบรรยากาศและภาพภาพทะเลหมอกที่สวยจริงๆในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ค่ะ
โอ้
ขอบคุณชาวบ้านที่ภูเขาทองแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์ป่าที่หนึ่งและสองที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลาด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าภาคใต้ก็มีทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ให้ดูเหมือนกันนะฮะ
ใช่รอติดตาม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจุใจแน่นอนครับ
ครับ